วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเรื่องที่จะอัปเดตกับลูกๆนะคะ ก็คือเรามี เรามี เรามีแพลตฟอร์ม how to say platform เรามีพื้นที่นะคะ พื้นที่ออนไลน์เนี่ยนะคะ ที่เราทำคลิปเป็นเดิมเป็นคำถามโดนใจ คำถามโดนใจของวัด Songdhammakalyani ซึ่งมันจะโยงอยู่กับ Facebook ของวัด Songdhammakalyani ใช้ภาษาไทยนะคะ วัด Songdhammakalyani คำถามโดนใจเนี่ย ก็ออกทุกวันพุธกับวันศุกร์ สิบนาที สิบนาที คำถามโดนใจเป็นคำถามที่เกี่ยวเนื่องกับวัด Songdhammakalyani ให้ถามคำถามเกี่ยวกับวัด Songdhammakalyani เท่าที่ผ่านมานี่ก็ ลื่น ลื่น ลื่นไหลพอสมควรมาถึง episode ที่สิบ ของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เรื่องอะไรนะคะ
เรื่องขยะ E Eco Temple
Eco Temple ใช่ไหมคะ เล่าถึงเรื่องเอ่อวัดเราที่วัดเราเนี่ยเป็น Eco Temple นะคะ วัดเราเนี่ยโปรโมทในการที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ดูเงยขึ้นไปบนหลังคาก็จะเห็นโซลาร์เซลล์นะคะ ที่เราพยายามใช้ ใช้อะไรบริสุทธิ์พี่ พลังงานสะอาด ใช้พลังงานสะอาดนะคะ พลังงานที่เราได้มาจากบนบนฟ้าโดยตรงเลยนะคะ ญาติโยมที่มาเนี่ย ทันทีที่รู้ว่าวัดเราเนี่ยนะคะ มีนโยบายว่าสามารถจะเอาขยะมาทำบุญ เอาขยะมาทำบุญนะ เอาต่อไปที่สงขลาด้วย เอาขยะมาทำบุญนะคะ ให้ญาติโยมเนี่ยเอาขยะมาทำบุญ ทันทีที่ญาติโยมตระหนักว่าเอาขยะมาทำบุญ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นกับญาติโยมก็คือญาติโยมจะเริ่มมีสติรับรู้ในการแยกขยะ แยกขยะกระดาษนี้กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษ เอ สี่ ที่ใช้แล้วนะคะกระดาษกระดาษสีสีนะคะกระดาษสีสีเนี่ยกระดาษปกกระดาษอะไรนะคะกลายเป็นกระดาษที่ราคาถูกที่สุดนะเวลาที่ขายกระดาษหนังสือพิมพ์อะค่ะจะเป็นกระดาษที่ได้ราคาได้ราคาแล้วก็หลวงแม่ก็พูดไปถึงว่ากระดาษหน้าที่สามว่าหน้าที่สามหลวงแม่พูดอะไรหน้าที่สามกระดาษมันมีแค่สองหน้าเออเราเกิดการเรียนรู้ว่ากระดาษเนี่ยมันมีหน้าที่สามเราใช้ไปแล้วสองหน้าใช่ไหมคะทิ้งแล้วยังยังไม่ทิ้งเพราะมันมีหน้าที่สามที่จะใช้ได้สำหรับอักษรเบรลคนตาบอดนะคะเขาเอากระดาษที่เราใช้แล้วสองหน้าเนี่ยนะคะไปไปกดกดกดตัวอักษรเบรลสำหรับคนตาบอดใช้ได้ทั้งหมดนี้เป็นการเรียนรู้เมื่อเราหันมาสนใจสิ่งรอบสิ่งที่อยู่รอบตัวเราหลวงพี่ปริปุณาก็ มีหน้าที่หนึ่งที่ท่านรับไปโดยปริยายก็คือเป็นหน้าที่สัปเหร่อของวัด ตื่นเช้าขึ้นมาเจอศพนกตายอะไรตายนะคะพี่เขาก็จะจัดการฝังให้เสร็จสรรพเลยการฝังนกหนึ่งเป็นความเคารพต่อเขาที่เขาตายสองเรากลับคืนสู่ธาตุทั้งสี่กลับคืนสู่ธาตุดินน้ำลมไฟนะคะร่างของเรานะคะอย่าไปพูดถึงร่างนกร่างของเราก็เหมือนกันร่างของเราคงอยู่ได้ด้วยธาตุทั้งสี่และเมื่อตายแล้วก็กลับคืนสู่ธาตุทั้งสี่มันเป็นการทำความเข้าใจกับธรรมชาติทำความเข้าใจกับธรรมะนะคะเพราะฉะนั้นใน ในพื้นที่ที่เราพูดคุยกันถึงเรื่องคำถามโดนใจของวัด Songdhammakalyani เนี่ยนะคะเราก็จะย้ายไปตามจุดต่างๆในวัดแล้วเราก็จะเล่าให้ผู้ฟัง ฟังว่าเราทำอะไรในวัด ใน พื้นที่เนี่ยนะคะเรามีการอย่างนี้ด้วยค่ะเรามีการให้รางวัลสำหรับคนที่ถามคำถามโดนใจ ถามคำถามโดนใจผู้ตอบค่ะ very subjective นะคะถามคำถามโดนใจผู้ตอบที่จะให้รางวัลสำหรับคำถามโดนใจผู้ตอบก็คือเป็นคำถามที่มันเปิดพื้นที่ให้ผู้ตอบสามารถที่จะเอาข้อมูล มาเล่าสู่กันฟังได้ ล่าสุด ล่าสุดคนที่ถามถึง Eco Temple นะคะถามว่าวัดเราเนี่ยมีนโยบายยังไงเกี่ยวกับ Eco Temple คำถามอย่างนี้ได้รางวัลก็ได้รางวัลไปแล้วนะคะ รางวัลที่เราให้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเป็นกิมมิคเพื่อที่จะให้ คนที่เข้ามาฟังในรายการเนี่ยนะคะมีความรู้สึก อยากมีส่วนร่วมกับกับ กับคำถามโดนใจ ก็ ยังไม่ได้ให้เขานะคำถาม ตอนที่สิบเนี่ยยังไม่ได้ให้ราง รางวัลกับผู้ที่ถามเข้ามา นอกจากนั้น เราเปิดพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะรายการคำถามโดนใจนี่เป็นรายการพุธศุกร์นะคะสิบนาทีพุธศุกร์ อีกพื้นที่หนึ่ง Casually Yours เป็นภาษาอังกฤษค่ะเป็นภาคภาษาอังกฤษที่หลวงแม่พบว่าถ้าหากว่าจะให้พูดกับจอเนี่ยนะคะพูดกับจอเนี่ยพูดกับกล้องเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำได้ยากมากๆเลยเพราะว่ามันไม่เป็นธรรมชาติอันนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ความรู้สึกของหลวงแม่คนเดียวจับใครก็ได้ค่ะ ลูกๆที่นั่งฟังเนี่ยจะไม่เคยตระหนักนะว่ามันการพูดกับกล้องธรรมดาเนี่ยมันยากขนาดไหน มันยากขนาดไหนลูกพูดกับกล้องธรรมดาเนี่ยองค์ไทไลลามะครั้งหนึ่งเคยเล่าให้ฟังนะคะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งท่าน มีคนเขาสัมภาษณ์ท่าน จากยุโรปค่ะพอเสร็จแล้วเขาก็เปิดกล้องแล้วก็ให้ท่านพูดท่านบอกว่า he froze ท่านบอกว่าท่านพูดไม่ออกอะค่ะท่านพูดไม่ออกก็ไม่รู้จะให้พูดอะไรกับกล้องเนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อสองวันก่อนนั้นเราทำรายการซูมนะคะทำรายการซูมเป็นรายการซูมที่เขาไม่ได้ใช้รายการซูมเขาใช้อะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมันไม่ใช่รายการซูมที่มันจะมีช่องๆให้เห็นว่ามีใครเข้ามาแล้วนะคะแล้วบางคนเข้ามาเนี่ยเขาไม่ให้เห็นหน้าเขาไม่ไม่ไม่ได้แต่เราจะรู้ว่ามีคนคนนี้เข้ามาฟังละมีคนคนนี้เข้ามาฟังแล้วเราสามารถจะเช็คได้ว่ามีคนเข้ามาฟังกี่คนแล้วนะคะมันจะมีช่องที่ให้เราเช็คโอ้ตอนนี้เข้ามาสามสิบคนละตอนนี้เข้ามาร้อยคนละไอ้ในรายการที่เขานิมนต์หลวงแม่เนี่ยนะคะเราเข้าใจว่าเป็นรายการซูมแต่ว่า มันมันไม่ได้เป็นเหมือนกับรายการซูมปกติก็พอพอเชิญ speaker นะคะ speaker ก็พูดกับจอเหมือนกันก็ speaker คนหนึ่งหลวงแม่ก็รู้สึกอึดอัดใจที่หลวงแม่ต้องพูดกับจอนะคะแต่ว่ายังยังพอที่จะเป็นไปได้เราไม่ได้ให้พูดห้านาทีนะพูด พูดนานน่ะพูดนานทีเดียวคนนี้นะคะก็เป็นสามเณรีของของเนปาลท่านก็บอกช่วยท่านหน่อยเถอะช่วยท่านหน่อยเถอะท่านขอเห็นหน้าใครสักคนหนึ่งที่ท่านจะพูดด้วยนะคะอันนี้คือความยากลำบากของการที่พูดกับกล้อง พูดกับกล้องนะคะในรายการ Casually Yours เนี่ยครั้งแรกเนี่ยนะคะไปตะกุกตะกักมากเพราะว่าหลวงแม่ต้องพูดกับกล้องเนี่ยเสร็จแล้วหลวงแม่ก็เกิดความฉลาดขึ้น โดยการที่ เวลาที่ขึ้นมาพูดข้างบนนะคะขึ้นมาพูดข้างบนอย่างน้อยที่สุดเห็นหน้านะเห็นหน้าลูกสามารถที่จะมีปฏิกิริยา ปฏิสัมพันธ์เป็นธรรมชาติก็เลยใช้วิธีการ ลักไก่อะมะภาษาชาวบ้านเขาเรียกลักไก่นะคะก็คือเอารายการตรงนี้ค่ะไปใส่ในรายการ Casually Yours เพราะว่าจะให้พูดเฉยๆกับกล้องเนี่ยนะคะพูดไม่ออกเหมือนกันบางทีก็ต้องเตรียมมีมีคำถามมามีอะไรมานะคะ เป็นความพยายามของเราค่ะเป็นความพยายามของเราที่เราจะสร้างปฏิสัมพันธ์กับกับผู้ฟังแต่ปฏิสัมพันธ์เนี้ยมันต้องเป็น dialogue dialogue คือ dia แปลว่าสองค่ะมีฝั่งโน้นแล้วก็มีฝั่งนี้แต่ถ้าหากว่าเป็น casually yours อย่างที่หลวงแม่ทำมาครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น monologue monologue คือพูดคนเดียวไม่สนุกขอให้อย่างน้อยที่สุดเป็น dialogue เป็นบทสนทนาอย่างนี้นะคะมันก็จะมีอย่างน้อยที่สุดไอ้ลูกบอกว่าลูกก็นั่งฟังเฉยๆนะบทสนทนาที่ลูกกำลังสนทนากับหลวงแม่ผ่านทางสายตาของลูก ผ่านทางสายตาของผู้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นลูกขึ้นมาแล้วปรากฏว่าลูกนั่งหลับตาหมดหลวงแม่ก็ตายเหมือนกันนะพูดไม่ออกเหมือนกันนะคะมันไม่มีปฏิสัมพันธ์ มนุษยสัมพันธ์นะนะมันไม่มีตรงนั้นอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญและหลวงแม่อยากจะเปรียบเทียบนะคะระหว่าง audience คนไทยกับ audience ต่างชาติถ้าเป็น audience ต่างชาติเนี่ยปฏิกิริยาของเขาจะดีมากเราจะรู้นะคะว่าเขาจะ yes จะ no ทำหน้าขมวดสงสัยแล้วเออพอเขาสงสัยเนี่ยเราจะได้อธิบายเพิ่มเติมหรือว่าใช่เขาก็จะแสดงแสดงออกนะคะมีอารมณ์แสดงออกทำให้เรารู้ว่าเออเขาเก็ตประเด็นนี้นะแต่ถ้าเป็นคนไทยนะคะอ่านยากมากค่ะหน้านิ่งสายตานิ่งมีสมาธิดีมากลำบากอีกลำบากอีกนะคะสำหรับคนพูดเนี่ย feedback จากคนฟังเนี่ยสำคัญสำคัญนะคะเพราะฉะนั้น ในรายการนี้ในรายการทั้งทั้ง Casually Yours ภาษาอังกฤษนะคะกับคำถามโดนใจของวัด Songdhammakalyani นะ ต้องการบอกเลยว่าต้องการ ปฏิกิริยาจากฝ่ายผู้รับนะคะผู้รับอย่าคิดว่าหลวงแม่เป็นฝ่ายผู้พูดคนเดียวก็พูดไปเรื่อยนะไม่รู้มันจะพูดอะไรพูดเละเทะอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้ามีปฏิสัมพันธ์มีปฏิกิริยาตอบรับเนี่ยนะคะคนพูดเนี่ยจะสามารถ ช่วยค่ะช่วยคนพูดมากช่วยคนพูดมากนะคะในการที่เราจะเล่าถึงเรื่องนี้หรือเล่าถึงเรื่องนี้หลวงแม่เนี่ยเนื่องจากไม่ใช่อายุอายุมากแล้วเขาเลย อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้เฒ่าอยู่นานน่ะนะคะไม่ใช่ผู้เฒ่าอยู่นานแต่ว่าไอ้ เกร็ดความรู้นะคะเกร็ดเราเรือใช่ไหมเกร็ดความรู้เนี่ยนะคะมันเป็นเกร็ดความรู้ที่มันเกิดจาก เกิดจากประสบการณ์เยอะน่ะก็อยู่ขนาดหลวงแม่เนี่ยก็ต้องประสบการณ์เยอะกว่าลูกใช่ไหม ใช่ไม่ใช่นะคะไอ้ประสบการณ์เยอะนะคะบางทีก็เล่าเรื่องอะไรเนี่ยตั้งใจจะเล่าเบอร์หนึ่งเนี่ยมันออกไป หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วมันออกไป หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม เนี่ยนะคะเสร็จแล้วมันกลับไม่ถูก มันกลับมาถูกไอ้ที่เริ่มต้นเอาไว้เนี่ยไม่ถูกบางทีก็ต้องคอยมองตาลูกนะคะตาลูกก็จะบอกว่าหลวงแม่กลับมาได้แล้วประมาณเกร็ดเยอะเป็นคนเกร็ดเยอะแต่เกร็ดเนี่ยค่ะบางทีเล่าไปนะเนื้อหาสาระที่ตั้งใจจะพูดเนี่ยเรื่องนี้นะคะแต่ไปลงที่เกร็ดเยอะใช่ไหมคะ สิ่งที่ลูกจำได้เขาจำที่เกร็ด ลืมไปแล้วว่าหลวงแม่ตั้งใจจะสอนอะไรเพราะฉะนั้นหลวงแม่ก็ต้องกลับมาใหม่ว่าแล้วจริงๆแล้วหลวงแม่ตั้งใจจะพูดเรื่องอะไรอะเพราะว่าเกร็ดมันมีสีสันมันไปจำที่เกร็ดมากกว่าแต่ที่เขาให้เกร็ดเนี่ยนะคะเพื่อที่จะทำให้เรื่องเล่านั้นน่ะ มันมันสนุกมันน่าตื่นเต้นมันมันพามันชวนมันชวนที่จะอยู่ในเรื่องนี้นะคะ ก็สำคัญนะอย่าบอกว่าเกร็ดไม่สำคัญอันนี้เวลาที่เราพูดถึงธรรมะนะคะเราก็จะบอกว่าเอาแต่เนื้อเนื้อเถอะหลวงแม่ต้นไม้นะพี่ ต้นไม้ทุกต้นนะพี่นะพี่ไปถากถากเปลือกเขาออกหมดเลยต้นไม้ตายไหม ตายนะ นะคะจะเอาแต่แก่นๆเนี่ยแล้วพี่ไปถากเปลือกเขาออกหมดเดี๋ยวตายไม่ตายตายพี่ต้องเข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ว่าแก่นกับเปลือกเนี่ยเขามาด้วยกันเราให้สาระกับแก่นแต่เราต้องไม่ลืมว่าแก่นนั้นถูกห่อหุ้มด้วยเปลือก จำนะอันนี้ต้องจำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเน้น เอาเฉพาะแก่นไปถากเปลือกออกทิ้งหมด ต้นไม้นั้นก็ตายนะคะเปลือกนั้นน่ะมันมีนัยยะมันมีความสำคัญในตัวของมันเองแต่ในขณะที่เรารับข้อมูลทั้งเปลือกและทั้งแก่นเนี่ยเราเราเองค่ะเราผู้รับสารต้องรู้ว่าอันไหนเป็นแก่น และอันไหนเป็นเปลือกนะคะแต่ไม่ถึงขนาดทิ้งเปลือกหมดทิ้งเปลือกหมดก็ก็ก็ไม่ได้เหมือนกันในธรรมชาติธรรมชาติของของการปฏิบัติเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน หลวงแม่จะพูดถึงเรื่องธรรมะเอาธรรมะล้วนๆธรรมะล้วนๆนะคะโดยที่ไม่มีสิ่งประกอบเลยนะคะการรับก็ยากการรับก็ยากนั่นหมายถึงว่าผู้สื่อผู้สื่อข้อความต้องรู้แล้วว่าฐานจิตของผู้รับเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันที่จะรับข้อมูลตรงนี้ได้แต่ปรากฏว่าผู้ที่นั่งฟังเนี่ยก็จะมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นในความหลากหลายนี้จำเป็นอยู่เองที่จะต้องมีทั้งส่วนที่เป็นแก่นส่วนที่เป็นเปลือกนะคะมาประกอบกันเข้าเรื่องนี้มันถึงจะสมบูรณ์เรื่องนี้มันถึงจะรับได้โดยผู้ฟังต่างระดับกัน เป็นความเป็นความสามารถของเราเป็นความสามารถของเราผู้รับสารนะคะที่จะแยกแยะที่จะรู้ว่าอันไหนเป็นเปลือกอันไหนเป็นแก่นนะคะแล้วเราก็ปฏิบัติตามนั้น ย้อนกลับมาสู่รายการสองรายการนะคะรายการ ขอโทษไม่ใช่สองรายการมีรายการของ Facebook ไทยภิกขุนีนะคะเป็นรายการสุขทุกสุขนะคะอันนี้เขามืออาชีพหน่อยเขามืออาชีพหน่อยนะคะก็รับฟังได้ทุกวัน ศุกร์ทุกวันศุกร์ค่ะหลวงแม่เกริ่นไปว่าเป็นเป็นรายการที่ดร.กาญจนาเขาทำสำหรับ Facebook เป็น Face Facebook Page ละ YouTube ขึ้น YouTube นะคะ รับฟังได้เริ่มหกโมงเช้า หกโมงเช้าของวันศุกร์นะคะก็ก็ได้พูดคุยกันไป สองสาม ตอนแล้วนะคะ หลวงแม่เข้าไปเมื่อได้รับนิมนต์นะคะแต่ว่าสำหรับรายการที่หลวงแม่พูดไปของวัด Songdhammakalyani ก็ดีหรือว่า Casually Yours เองเนี่ยนะคะเป็นรายการที่เรา ทำกันเองในวัดนะคะอาจจะไม่ professional นักแต่ว่า ทุกๆทุกๆคนที่เขาเป็น professional นะเป็น professional นะเขาก็เริ่มมาจากอย่างนี้แหละเริ่มมาจากอย่างที่เราทำเนี่ยแหละถ้าหากว่าเราสามารถจะทำอย่างนี้ได้นะคะเราก็จะสามารถขยับปรับเปลี่ยนให้มีคุณภาพดีขึ้นมีเนื้อหาสาระดีขึ้นนะคะก็เป็นเป็นไปตามเป็นไปตามวาระเป็นไปตามวาระนะคะแต่วันนี้ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ค่ะประชาสัมพันธ์งานของเรานอกเหนือจากจดหมายข่าวที่บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปอ่านสิ่งพิมพ์ละเดี๋ยวนี้เขาออนไลน์กันละ แต่สำหรับหลวงแม่เองนะหลวงแม่เป็นคนที่ relax ถ้าได้อ่านหนังสือจับในมือนะคะเป็นตัวหนังสือจับในมือหลวงแม่เองเนี่ยยังได้รับข่าวอย่างนั้นและถ้าจะต้องอ่านเป็นชั่วโมงก็ต้องอ่านจากหนังสือนะคะ Facebook เอ่อ YouTube whatever นะคะเข้ามาเพียงแวบๆแวบๆนะคะสิบนาทีพอทนสิบนาทีพอทนนะคะแต่มากกว่านั้นนะหลวงแม่ก็คิดว่าเราเราก็ไม่อยู่ละเราไปอื่นละเราไปอื่นละนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่จะเป็นเป็นเนื้อหาสาระเนี่ยถ้าหากว่าเป็นสิ่งพิมพ์เมื่อกี้นี้เราพูดถึงสิ่งพิมพ์นะคะ จดหมายข่าวเนี่ยหลวงแม่คิดว่ายังจำเป็นยังจำเป็นขอโทษพูดแบบพูดแบบคนแก่นะคะพูดแบบคนแก่ ของศตวรรษอื่นหลวงแม่ในศตวรรษอื่นนะอยากจะให้ลูกตระหนักรู้ว่าลูกมีหลวงแม่ที่เก่ามากอยู่คนละศตวรรษกับลูกคนละศตวรรษกับลูกนะคะแต่ว่าในในในการเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็ก็ลูกก็ยังจำเป็นนะต้องฟังคนที่ศตวรรษก่อนนะเขาพูดให้ฟังนะคะก็ ดีใจดีใจที่วันนี้เห็นหน้าลูกๆเห็นหน้ากรรมการที่เข้ามาทั้งกรรมการมูลนิธิกรรมการวัดนะคะลูกภิกษุณีสงฆ์ซึ่งปกติอยู่ที่อื่นนะคะแต่ว่าบังเอิญช่วงอาทิตย์นี้อยู่ด้วยกันนะคะก็ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะแล้วก็ขอโมทนา ทำธรรมะให้ปรากฏ ทำธรรมะให้ปรากฏในการกระทำของเราทางวาจาและทางกายนะคะอันนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนค่ะขอเจริญพรค่ะ
Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami.